เมืองทองธานี
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง
สาม
ได้
ตอนนี้ก็เหลือแค่การลองขับจริงนะครับ
สูง
ตอนที่มาเที่ยว
เอานี่
แต่มันไม่ใช่การไปเที่ยวครับ ไม่ใช่การไปเที่ยวเหรอครับทำไมฮะ
กระโดด
เป็นการ เราไปพัก
หนูอย่าถอยไปมากสิ
ทำงานหนักมาตลอดแล้ว ต้องไปพัก
หนึ่ง สอง สาม สูงสูง สูงสูง สูงสูง
ก็วันเสาร์
น้องไข่
แต่ก็ยังมาทำงานพิเศษนะครับ ไม่หรอกครับ พอทำเรือให้คุณจนเสร็จแล้วก็รู้สึกสบายใจนะครับ
ไหวไหม ไข่ไหวไหม
น้องไข่เอาไหม
อยากรู้จังครับว่าเขาจะไปพักผ่อนที่ไหนกัน
ให้รางวัลเหรอ กอดทีนึง เอาอีก เอาอีก อึ๊บ
เช้าวันต่อมา
ให้รางวัลหอมทีนึง อ่ะ พอ ให้สูงสูงอีก เอาอีก เอาอีก สูงสูง หันหน้ามางี้ มอง
น้องไข่ มอง มอง
มองกล้อง
อยากเตะบอลแล้วมั้ง
น้องไข่
เหนื่อยแล้ว ให้มันเตะซะลูก
พี่ชายผมนะครับ เพิ่งเอาเรือไป
เอาให้มันเตะซะ วางให้มันเตะซะ
วางให้มันเตะสิ
แต่เมื่อกี้เขาโทรมาบอกว่ามีน้ำซึมเข้ามาใน
มันบอกว่าหลีกทางหน่อย ขอทางด้วย
หายแล้ว
กำลังหาจุดที่น่าจะทำให้น้ำซึมนะครับ ส่วนที่แตกแล้วครับ ต้องดูว่าบริเวณนั้นมันทำให้น้ำซึมเข้าไปได้หรือเปล่าครับ มันซึมมาจากถังน้ำนะครับ ตรงนั้นเหรอ ไม่ได้ปิดฝาให้สนิทเหรอ ฉันจะปิดสนิทแล้วนะ แต่มันไม่ค่อยแน่นนะ สาเหตุที่น้ำซึมคือฝาที่ปิดไม่สนิท
ไปแล้ว หนีแล้ว
สนิท น้ำมันก็จะซึมเข้าไปได้
สูงสูง
กระโดดสิ
เข้าคิวนะ
สูงเกิน มันบอกเอาไม่สูง
น้องไข่ จะเกาะ
เอา มันมองหาแล้วน่ะ มันจะโดด
ไข่บอกเบื่อและนอนดีกว่า หืม
ไข่เตะบอล ไข่เตะบอล
แม่ แม่